นักมวยกัมพูชาวัยสด สิบเก้า ปี ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนโควิด ครั้งนั้นนักชกชาวไทยก็เดินทางไป ในยกที่หนึ่งนี่ก็ฟันแตกหน้าแหกยับนะฮะ ให้กับมวยกัมพูชาเจ้าถิ่น นักชกชาวไทยอย่างสายฟ้ารัชชานนท์นักชกจากกระบี่ แดนใต้สุดของประเทศไทยก็ไปชก เพื่อ ให้ชาวกัมพูชาได้เห็นในยุคที่เฟื่องฟู หลังจากยกที่หนึ่งผ่านไปเปิดฉากยกที่สองขึ้นมา นักชกกัมพูชาหลังจากได้น้ำ จากนั้นก็โหมกระหน่ำออกอาวุธมาเป็นชุด เสียงเชียร์ดังสนั่นเวที ต่างคนต่างลุก ยืนนั่งไม่ติดเก้าอี้ จากนั้นพลังใจแรงใจในวัย สิบเก้า ปี ก็โหมกระหน่ำ ออกอาวุธแบบไม่ยั้ง เสียงเชียร์ ดังสนั่นแล้วดังเล่า ทำให้ มีพลังจากกำแพงวัดออกมาซัดกับมวยไทย จนแบบจังหวะที่ไม่เหลืออะไรนะครับ มวยไทยล้มลงไป แต่กรรมการก็ให้ชกต่อ จากนั้นครับก็ปรีเข้าไปแลกอาวุธกันเดือด นักชกเจ้าถิ่นอย่างทนจันตัก เสียงเชียร์ แฟนๆนั่งไม่ติดเก้าอี้ เป็นขวัญตาที่ได้เห็นการชกสไตล์นี้ เรียกเสียงเชียร์ได้ ทั้งประเทศเนี่ยนะครับ สายฟ้ารัชชานนท์มีแฟนๆชาวต่างชาติมาดูการชก ในประเทศกัมพูชา ซึ่งในยุคนั้นก็ยัง ใช้เป็นกติกามวยไทย ไม่เห็นครับ ออกหมัดแล้วหมัดเล่าอัปคัตแล้ว แล้วก็เติมมาอีกทีหนึ่งทำให้มวยไทยนะครับ ต้องทนไม่ไหวเจอหมัดขวาไปที่หน้าท้องดอกนี้สุดท้ายต้องคายฟันยาง นะครับ นักชกชาวไทยสายฟ้ารัชชานนท์ ก็ไปนับไม่ทนกับนักมวยที่ชื่อทนจันตัก จากนั้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของกัมพูชาเนี่ยนะครับ เสียงเชียร์ดังสนั่นเวที ปี หกสิบ ผ่านไป ขึ้นแท่นเป็นซุปเปอร์สตาร์ Top Fight ก็ได้ชกกับมวยไทยมาอย่างต่อเนื่อง และในปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ทนจันตักก็เป็นนักชกที่ฟอร์มสดอีกคนหนึ่ง ชกกับนักชกชาวไทยอย่างโชคมงคล ไล่ต้อนไล่บี้ออกอาวุธกันไป ถึงแม้ว่าโชคมงคลจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่า แต่ความสดความเก๋าบวกกับความเป็นเจ้าถิ่น มีดีกรีเป็นซุปเปอร์สตาร์ Top Fight ก็ออกหมัดใส่ โชคมงคลนักชกชาวไทยร่วงลงไปอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ชื่อเสียง ของทนจันตัก เป็นที่ยอมรับจนมาถึงไฟต์ล่าสุดวันที่หนึ่งมิถุนายนในวัย ถือว่า สูงขึ้นในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ทนจันตักสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ด ในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัม นี่นะครับมาพบกับนักชกจากประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์อย่างวันชนะสิทธิ์จาเจม นี่นะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
ទឹកទី មួយ ប៉ះដៃ គ្នាក្នុង ការស្វាគមន៍ សិន
ไฟนี้ชกกันในกติกา มวยเขมรนะฮะห้ายก
មុននឹងប្រកួតតតាំងគ្នា
นี่นะครับ
បាទ យក ជ័យជំនះ រៀងៗខ្លួន
เป็นมวยกรง
យើងស្ដាំ គេស្ដាំ ដូចគ្នា ប៉ុន្តែមើលរាង របស់
เป็นรายการเบียร์ นะรายการหนึ่งของประเทศกัมพูชา
វណ្ណចនាចោ បាទ ស្មាបើក
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับชกกันห้ายก
ពោះ
ถือว่า เขมรนี่ก็ต้องหาตัวที่ เคยชนะมวยไทยมาบ่อยๆนะครับเพราะว่าจะมีสถิติอยู่ นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะชกกับมวยไทยบ่อยนะครับต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยว่าชกแล้วจะมีการชนะหรือเปล่า ครับอย่างทนจันตักนี่นะเป็นมวยขึ้นแท่น
ជ្រងជ្រង ជ្រង ទាត់មក ឆោត ក្រោម
นะครับ Hall of Fame ก็ว่าได้
ស្រាល ស្រាល
เป็นนักชกที่ฟอร์มจัดอีกคนหนึ่งมีสไตล์การชกที่พลิกล็อกมาหลายคู่
បាទ ប្រអប់ តិច តែ អត់អី ទេបាទ
นะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ และไฟนี้นะครับ ทนไม่ไหวนะครับมวยกัมพูชาแพ้มวยไทยเยอะเกินไปเลยต้องจับนะฮะ
គាត់ គេត្រៀមដាក់ ដែរបាទ ចាំដាក់ សួរ
นักชกในตำนานมาพบกับมวยไทยนะครับ
មួយ មកវិញ សៀងស្រាល ទេ បាទ បានชนะ
ร่างนี่สูงใหญ่กว่านะฮะ
ដាក់ទៅ ក៏ដាក់ មក ចាំមើលអ្នកណា បង្កើត
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
បាទអាវុធ ធ្ងន់មុន
กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามซึ่งมวยไทยนี่
បាទ ខាង គេឬក៏ខាង យើង
รูปร่างนี่ก็ ถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับ ในเรื่องของ กล้ามเนื้อ นี่นะครับหน่วยก้าน จากบุรีรัมย์ฮะ วันชนะสิทธิ์จาเจม ยี่สิบห้า ปี สถิติก็ต่างกันนะครับ
អើយអូយ
ทนจันตักเจ้าถิ่นมุมสีแดงนะครับชกมาแล้ว
យាម ដាល់ក្បាល ពោះ
เก้าสิบสามไฟต์
ដែល ជាទម្លាប់របស់ កីឡាករមកពីប្រទេសថៃ មកជាទូទៅទឹក មួយនេះ គេ គេមិនសូវជា អត់បញ្ចេញ អាវុធច្រើន ទេ បាទ ព្រោះ ពេលវេលា ផ្លូវឆ្ងាយ ផ្សំទឹក
นะ แพ้ยี่สิบสี่ นะครับส่วนนักชกชาวไทย วันชนะสิทธิ์จาเจมห้าสิบเจ็ด ไฟต์โอ้โหนี่นะครับทักทายกันไปนะครับ
អូយ លោក អាញាក ដាល បាទ
เตะสูงก้มหลบไปได้ทนจันตัก
យ៉ាត់ យ៉ៃ បាទ មកជើងផុតផ្លឹបផ្លឹប មកវិញ ផ្លឹប
กระดูกมวยก็ว่าจะคนละเบอร์ก็ว่าได้นะครับ
ញ៉ាក ដាល អត់លឹបទេ តែលើកដៃរង
top five ของประเทศ
តំណាង ខុសទាំងអស់ បាទ
นะครับกับ วันชนะนี่ก็เป็นมวยภูธรนะครับ มีชกมา ห้าสิบเจ็ด ไฟต์ นี่ครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่นักชกชาวไทยนะครับเดินทางไปชกที่ประเทศกัมพูชา เพราะว่ารายการที่ประเทศไทยนะฮะฝึกฝนมาแล้วก็ต้องชก แต่ก็มีรายการน้อยไปหน่อยจับขาได้จังหวะนี้วางแข้งขวาไป
អាយ៉ា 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 ចោត ចោតទាត់ ទេបាទខ្លីពេក ទាត់អត់មាន ទម្ងន់ អញ្ចឹង វត្តชนะគេ អត់ទាត់ទេ គ្រាន់តែលើកជើង
ยกที่หนึ่งครับ ก็ดูชั้นดูเชิงกันไปนะ ไม่อยากจะตัดให้เสียอรรถรสชมกันแบบยาวๆกันไปเลย
តែ ចន្ទៈរបស់ យើង បាទ ដើរចូល យាយលុក
นี่นะครับเย็บซ้ายไปมีขวาลำตัว
ចូលប្លត់ មួយ រឿយ
ยังไม่ถึงนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะ
បាទ ត្រូវខ្លះ ខុសខ្លះ
วันชนะครับเข่าแลกกับหมัด
វត្តชนะគេថយដក ដើម្បី ទាញ
ต้องซัดกันแล้วนะ
គោលដៅ
ยกที่หนึ่ง
កាត់ឆ្វេងមួយ ជើង
ดูพลังดูความหนักหน่วงของอาวุธกันไป
ផ្ទះ ឆ្វេង ហើយក៏
ดูชั้นเชิง
ទៀតដាល់ក្បាលពោះ តមកវិញ វត្តชนะ
จิ้มขวาลำตัว ทนจันตักนี่ครับชกกับนักชกชาวไทยนี่ก็แตก
ដាំរបស់ចន្ទា មិនដល់ទេគេច ផុតចប់ទឹក ទីមួយ
หน้า แหกแตกยับมานะฮะ
ការប្រយុទ្ធមុនបាទព្រោះអី បន្ទិញ
เมื่อแปด ปีที่แล้วนะครับที่ชกกับ
ជើង សុកគ្នា អស់ហើយបាទ
นักชกชาวไทย จากสายฟ้ารัชชานนท์คู่ที่สร้างชื่อเสียงนะฮะให้กับตนเองมา ยกที่สองนะครับเปิดฉากขึ้นมานักชกกัมพูชาทนจันตัก
ពេល ត្រង់ មួយ ពីរទាត់ស្ដាំ
มาดูว่าจะทนได้แค่ไหนฮะ
ណាអត់ ទាត់ចេញទេធាក់ស្ដាំមួយចូលដើមទ្រូង
ทนสมชื่อจริงหรือเปล่านะครับแถวบ้าน ผมนี่ก็คนชื่อทนนี่ก็
ទាត់ក្រោម ចាប់ជើង សងស្ដាំ មកវិញចូល ទៀតទាត់ កាត់ អត់ចូល
จาก โลกไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ทนสมชื่อสักเท่าไหร่วางนะครับหมัดขวาลำตัว
បាទ អូ យ
ทนจันตัก
អ ូយចូល លក្ខណៈ
เดินเข้าหา
ចូលបត់កែងពី វណ្ណចនាអាយ
เจอหมัดขวาของ
យវណ្ណចន្ទៈ ប្រយ័ត្នយ៉ាយ មែនទែនបាទចេញចូលត្រូវ ការពារ
วันชนะ นี่นะครับเดินบี้
អូយអាយ
เลยนะครับเพราะว่า
យ វណ្ណ ចនា វាយ លក្ខណៈ
เป็นมวย แบบชั้นเชิงสูงนะครับด้วยความมั่นใจแฟนๆมาร่วมชมร่วมเชียร์
ប ាទ ការពារ ភាគច្រើន បកមួយមួយ រលឹងគុណគេហៅថាគោលដៅច្បាស់ច្បាស់
ให้กำลังใจนะฮะ ที่พนมเปญ ประเทศกัมพูชาหรือกัมพูเชียนั่นเองฮะ
ដាំរបស់ វណ្ណ ចនា
ตอนนี้นะครับยกที่สองวันชนะนะครับก็พยายามแลกอาวุธเข้าหา
ក្រោម តែ ចង់ ចោះជើង ដួលមិនដួល ទេ
กรรมการก็พยายามเร่งนะครับให้นักชกออกอาวุธแต่นะครับชกกันห้ายกนะครับก็ต้องเป็นสไตล์การชก ที่
ពីរដង ហើយបាទ ពីរដង ហើយ
วางแผนกันมานะฮะ ชกกันห้ายก
ប៉ះកន្លែងហាមឃាត់
ยกหนึ่งยกสองก็ดูกันไปครับไม่รีบไม่เร่ง กัมพูชาครับ เอาตัวนี่นะฮะกรรมการเตือนทั้งสองคนเลยนะครับให้ชกกัน
អ្នក កណ្ដាលថាកុំថយពេក បាយ ចង់តាមដាន
ยังเต้นยังเดินกันอยู่
ចូល ម្ដាយហើយក៏ថយថែម្ដាយ
ยังหลบอยู่วางแข้งดอกนี้
តាមមកជើងទៀត ពីវណ្ណ ចនាអាយ យចន្ទាអាយយ
โอ้ยเจอนะนะครับเจอหมัดขวาของทนจันตักเหมือนกันครับวันชนะ
អូយ មុខ ម្ដាយ ហើយក៏ ព្យាយាម បាទយក ជង្គង់ ទល់ ពីវណ្ណចនាទៅលើចន្ទាអាយ៉ាចាប់ផ្ដើមមានការឈឺខ្លះខ្លះចូលមកហើយដូច្នេះ
นักชกจากสายบุรีรัมย์
ពី ពេលនេះទៅនឹងជក់ភ្នែកហើយបាទ
ก็เป็นจังหวัดที่ติดชายแดนนะฮะกัมพูชา
ទាត់កាត់ មកដៃ សងវិញ ផ្លឹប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 វណ្ណចនាដូចជា
ที่มีติดนี่ก็
គាត់មិនសូវចង់ ចេញអាវុធ ច្រើនប្រហែល ទេបាទ កែង កន្លែងនេះបត់
ทันไล่นะครับตั้งแต่ภาคตะวันออกก็จะมีตั้งแต่
និយាយចំ ហើយ បាទ ចូលឲ្យ ចូលឲ្យប្រយ័ត្ន កែង អូយ
จังหวัดตราดจังหวัดจันทร์จังหวัดสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
ស្រាវជំនួស មុខចន្ទា
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อุบลราชธานี
ស្រាវ ជំនួស ស្រាវជំនួស អ ូយ
นะครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชา
មានកែងហើយបាទចាប់ផ្ដើមការប្រើកាយហើយបាទការបញ្ចូលរបស់ចន្ទាណែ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 
นะครับมาดูนะครับในยกที่สองนะครับโอ้โหโดนครับ
ទាត់ ឆ្វេងផ្លាប់ ផ្លាប់ បត់អីអ
เมื่อสักครู่ปลายเท้า
ូ យ វណ្ណ ចនា
เฉียดไปนิดๆตอนนี้ทนจันตักเดินโดนจับขาได้แล้วก็เข่าลอยดอกนี้ที่ชายโครงโอ้โหเนี่ยนะครับเดือดมาแล้วฮะตอนนี้
ថយនេះមិនមែនធម្មតាទេ អ ជង្គង់
ทนจันตัก ไม่ยอมทนนะครับโดนช่วงท้ายปลายยกต้องเร่งเอาคืน แล้วก็เวลานะครับมาสิ้นสุดในยกที่สอง โอ้โหนี่นะครับ นี่ครับหมดยกไปแล้ว ก็ ถือว่าเสียไปหนึ่งดอกนะครับสำหรับทนจันตักในยกที่สองมาชมกันช่วงในยกที่สามกันต่อเลยนะครับ วันชนะจากประเทศไทยกางเกงสีน้ำเงินพบกับเจ้าถิ่นท็อปไฟท์นะครับระดับประเทศ ของกัมพูชากางเกงสีแดงทนจันตักในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มวยไทย ยี่สิบห้า นี่นะครับกระดูกมวยนะครับ เก้าสิบสาม นะครับเจ้าถิ่นมวยไทย ห้าสิบเจ็ด ยกที่สามเปิดฉากขึ้นมา เดินเข้าหาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทนจันตัก จะไม่ยอมทนโดนฝ่ายเดียว หมัดขวาลำตัว หมัดขวาดึงตัวหลบได้แล้วก็พลิกเหลี่ยม ล้มไปเลยนะทนจันตัก เดินเข้าหาอีกครั้งหนึ่ง ยกที่สามยกนี้นะครับมีเท่าไรต้องใส่มาแล้วไม่ต้องมีกักวางแข้งขวาโอ้โหนี่นะครับหมัดหมัดหนึ่งสองที่เคยทำได้นะครับพายุหมัดเจอนี่ครับสับศอกอีกเหมือนกันแล้วก็ตีเข่าโอ้โหนี่นะครับ วันชนะสิทธิ์จาเจม นะครับ
អោបយុតិច
มาปิดเกมได้หรือเปล่า นะครับปิดไปแล้วนะครับอาวุธพายุหมัดรัวๆของทนจันตัก
ពោះស្របជាមួយនឹង
เคยออกได้นะครับจนชื่อเสียงดังมาเพราะ ท่าเมื่อสักครู่นี่แหละครับออกหมัดไปโอ้ยนี่นะครับโอ้ยบอกว่าไม่เป็นไร โดนปากไปนะครับเหมือนมีเลือดซิบๆมาเหมือนกันโอ้ยหมัดขวาหน้าสะบัด
អាយ៉ាអាយ៉ាហើយលេងសើចជាមួយចន្ទាចន្ទា
เดินเข้าหา ความมันอกมั่นใจนะครับอยู่ที่ทนจันตักนี่นะครับเตะยังไม่โดนเต็มๆครับยังโดนเฉียวไปเฉียวมา ที่ปลายเท้านะครับโอ้ยวางแข้งซ้าย วางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งยังติดแขนอยู่หมัดขวาหลบได้ จังหวะนี้ทนจันตักเดินเข้าหาอีกครั้งหนึ่ง ทนจริงๆครับทนสมชื่อนักมวยเก่งไม่เก่งไม่ได้อยู่ที่ออกอาวุธนะครับอยู่ที่การทนอาวุธของคู่ต่อสู้ก็เหมือนกันนะ นี่นะครับทนทนได้หรือเปล่าศอก ตอนนี้หน้าแตกอีกแล้วนะครับสำหรับทนจันตักนักชกกัมพูชา แทบจะไม่มีไฟไหนที่ไม่มี ร่องรอยบาดแผลนะครับถึงว่าอยู่ top five ไม่ค่อยมี ไฟการชกนะครับเพราะว่าชกทีไรแตกทุกที กรรมการให้สัญญาณชก นะครับต้องแลกมาด้วยเลือดเลยนะครับชัยชนะบางชัยชนะของทนจันตัก วันชนะนะครับยังนิ่งอยู่นะครับก็ไปชก ที่ประเทศกัมพูชาก็เตรียมตัวระมัดระวังเป็นอย่างดีนะฮะไม่ผลีผลามเข้าไป ชั้นเชิงมวยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ โหยแลกกันจังหวะนี้เข้าไป ก็อาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับเพราะว่าทนจันตักนี่เป็นมวยชอบแลกชอบบูกันนะฮะ แล้วก็หมดยกที่สามโอ้โหเดินทางมาถึงยกที่สี่ได้เลยนะครับ ring girl นี่ก็สวยงามนะของสาวขแมร ยกที่สี่ขึ้นมา หลบได้โอ้ยหมัดขวาซ้ายนะครับตอนนี้ทนจันตักเรียกเสียงเชียร์ได้อีกครั้งหนึ่งในยกที่สี่จะมีปาฏิหาริย์อีกครั้งหรือเปล่าวางแข้งขวาสูงไป นี่นะครับวางแข้งซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งสับศอกขวาโอ้ยนี่นะครับจังหวะนี้ทนจันตัก ว่ายังไงแลกเดือดกันแล้ว แต่นะครับความเร็วความว่องไวนะครับอยู่ที่วันชนะ แต่สายบูสายเดินครับ อยู่ที่ทนจันตักหน้าก็แตกแหกยับเหมือนกัน แล้วก็ กดไปหนีบดอกนี้โอ้โหนี่นะครับ เลือดไหลแล้วนะสำหรับนักชกเจ้าถิ่น กัมพูชาทนจันตัก ตอนนี้เลือดเข้าตา พลังม้าเข้าสิง วิชาจากกำแพงวัดออกมาเป็นชุดเลยนะครับโอ้ยศอกดอกนี้อีกครั้งหนึ่งเสียบเข่าไป แล้วก็หนีบได้ ตัวงอเลยทีเดียวโอ้โหนี่นะครับ หน้าเละอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งปูดบวมแตก กรรมการต้องเช็คอาการก่อนนะฮะ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้พักไปในตัว หอบฮืดฮาดฮืดฮาดเลยนะฮะนี่ ซับเลยนะครับโอ้ยแผลนะฮะแต่ละดอก ครั้งก่อนก็แตกยับ ยับเยินนะฮะ ท็อปไฟของกัมพูชาเจอมวยไทยจากภูธรบุรีรัมย์วันชนะสิทธิ์จาเจหมัดขวาดอกนี้ สวนไปคืนนะครับเป็น มวยที่ แลกได้ก็แลกนะครับ ถ้าเผลอเมื่อไร ทนจันตักนี่ใส่เต็มๆฮะ พร้อมบวกพร้อมแลก ถือว่าได้ เป็นตัวท็อปของกัมพูชาเพราะว่ามีสไตล์การชกที่แลกดุเดือด แตกเป็นแตกหักเป็นหัก โอ้ยแล้วก็จังหวะนี้นะครับสับศอกไปที่ท้ายทอยนะครับ โอ้ยเสียงเชียร์นะโอ้ยนี่นะฮะก็ถือว่าเป็น นะครับ ใน เสียงพากย์นะครับก็บอกว่าผิดกติกานะครับบอกว่ามวยเขมรจะชนะ นะครับเป็นการพูดนะครับให้ นะครับบอกว่ามวยไทยครับทำผิดกติกาครับจังหวะที่สับศอกที่ท้ายทอยครับโอ้จังหวะนี้แต่ว่ากรรมการนะครับมองอาจไปเห็นนะครับ ตรงที่ด้านข้างนะครับจึงนับไปแล้วก็เป็นการชูมือนะครับนี่นะครับเพราะว่ากรรมการยุติการชกเป็นวันชนะสิทธิ์จ่าเจมจากจังหวัดบุรีรัมย์เป็นฝ่ายชนะ ไป